สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็ เลิกงานก็เดินทางกลับบ้านพักนะครับ ระหว่างทางก็เราจะแวะป่านะครับ เพื่อหาเห็ดนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากนะครับ เห็ดป่ามันก็จะออก นะครับ ก็จะมีชาวบ้านมาหาเห็ดกันเยอะมากนะครับ พอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอน กลางวันหรือตอน เช้านะครับ หรือตอนกลางคืนนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็เลย ลองหาดูนะครับว่า เผื่อจะหลงเหลืออยู่ดอกสองดอกนะครับ <laughs> ไม่รู้จะทันชาวบ้านหรือเปล่านะครับ บริเวณที่ผมหาตรงนี้นะครับ ส่วนมากจะเป็น เห็ดตะไคร้เห็ดตะไคร้นะครับ บางที่ก็จะเป็นเห็ดดิน เห็ด นี่ครับ อันนี้ไม่รู้ว่ากินได้ไหมครับ เห็ดอย่างนี้ <laughs> นี่ครับ ส่วนมากนี่เวลาผมเดินมาเนี่ยผมจะชอบเจอตรงนี้นะอ่านี่ครับ น่าจะใช่ไหมครับนี่ ตัวนี้ แต่มันดอกเล็กมาก นี่ดอกเล็กนะครับ เดี๋ยวเราหาอะไรปลูกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวให้มันใหญ่เราค่อยมาเอา รอดูตรงนี้นะครับ อ่า เจอแล้วครับดอกหนึ่ง แต่มันเล็กนะครับ บางทีชาวบ้านเห็นแค่ดอกประมาณนี้ก็เก็บไปเลยนะครับ เห็ดมันก็ เกิดไม่ทันนะครับ บริเวณตรงนี้จะเป็นเห็ดตะไคร้นะครับ โอ้แสดงว่ามีชาวบ้านมาหา กันเยอะนะครับ เพราะว่า ป่าแห่งนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าไร่นะครับ มาเด้อหาเห็ดหาเห็ด หาเห็ดป่าหาเห็ดป่า อย่ามาอย่ามาคอยขี่อยู่
สุดไป
ไม่ทันชาวบ้านหรอกชาวบ้านเขาเอาหมดแล้ว ปกติบริเวณนี้จะออกเยอะมากนะครับ แต่ไม่น่าจะทันชาวบ้านนะครับ มาหากันแทบทุกวันนะครับช่วงนี้ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาส เดี๋ยวจะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูอีกรอบนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ